สวัสดีครับ เช้าวันเสาร์นะครับผม นะครับ วันที่สิบสองนะครับ เดือนตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหก สิบเจ็ดนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุง ชาแนลนะครับผม <coughs> วันนี้นะครับผม ก็ เช้าวันเสาร์นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับผม <coughs> ทุกทุกท่านเลยนะครับผมเนาะพามา เลาะชมวิวกันนะครับ ชมบรรยากาศสวยๆนะครับ ชมถนนโล่งๆนะครับ ชมท้องฟ้าสวยๆนะครับ ต้นยูคาข้างทางสวยๆนะครับ แล้วก็บรรยากาศสวยๆนะครับทุกท่าน วันนี้พาเลาะนะครับเนาะ พาลูกน้องเอาข้าวไปส่งให้ลูกค้านะครับผมเนาะ นะครับ วันนี้มาเส้นทางลัดนะครับ เส้นทาง หินอมนะครับ ไปหนองสลานะครับผมเนาะ <coughs> เส้นทางนี้นะครับผมนานๆจะผ่านมาทีหนึ่งนะครับทุกท่าน เส้นทางนี้นะครับ แต่ต้นไม้เยอะนะครับแถวนี้เนาะต้นไม้แล้วก็ต้นยูคาต้นทุกชนิดนะครับต้นไม้ทุกชนิดเลย <coughs> มีแต่ต้นไม้นะครับผมเนาะแถวนี้นะต้นไม้เยอะมากเลยนะครับ มีแต่ป่านะครับผมป่าป่านะครับ ต้นยูคานะครับก็เยอะนะครับ <coughs> ข้าวนะครับผมตามทุ่งนาสวยงามมากเลยเนาะนะครับ มาใส่ปุ๋ยแล้วนะครับผมแถวนี้เนาะเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะได้เก็บเกี่ยวนะครับผม รอให้ข้าวสุกนะครับ เป็นเดือนพฤศจิกนะครับเดือนพฤศจิกเดือนหน้านะครับเนาะ ก็เริ่มข้าว เราก็เริ่ม เกี่ยวข้าวกันแล้วนะครับเนาะจนไปถึงเดือนธันวานะครับผม วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ ท้องฟ้าสดใสมากเลยนะครับ วันนี้นะครับ <coughs> โอ้บ้านหลังนี้นะครับเห็นไหม สวยงามมากเลยนะครับ สุดยอดสุดยอดนะครับ ที่อยากได้บ้านหลังแบบนี้นะครับ ผมเมื่อกี้เนี่ย สวยงามมากนะบ้าน เส้นสองแยกสามแยกนะครับผมเนาะสองแยกนะครับสองงามนะครับ เส้นทาง ลัดนะครับลัดไปบ้านหนองสลานะครับ เส้นทางนี้เนี่ยมัน มันใกล้กว่านะครับผมเนาะ แต่ว่านานๆมาที่หนึ่งนะครับ บ้านแถวนี้นะครับ นานๆมาจะผ่านมาที่หนึ่งนะครับ เส้นนี้นะครับ แต่เส้นทางก็ ไม่ค่อยดีปานใดนะครับถนนนะครับผมเนาะหลุมเยอะนะครับ แต่ค่อยๆไปนะครับ ต้นยูคาก็เยอะนะครับ <laughs> นะครับผม ก็ ลงคลิปทุกวันนะครับ ลงคลิปทุกวันนะครับ ทุกท่านเนาะลงคลิปทุกวันนะครับ <coughs> ถึงแม้ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดนะครับ แต่ก็ลงคลิปทุกวันนะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์สดนะครับ ก็ ลงคลิปก่อนนะครับผมเนาะลงคลิปนะครับ <coughs> ลงคลิปรอรอ แก้ช่องก่อนนะครับผมเนาะแก้ไขช่องก่อนนะครับ รอบนี้นะครับ คิดว่าน่าจะผ่านแน่นอนนะครับผมเนาะ ผ่านนะครับขอให้ผ่านนะครับผมเนาะ <coughs> ก็ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเนาะนะครับ <coughs> ต่อไปก็จะทำให้มันดีที่สุดเลยนะครับ ทำให้ดีที่สุดนะครับไม่ให้ ไม่ให้ช่องมีปัญหาอีกนะครับเนาะนะครับแต่ตอนนี้ก็ ค่อยๆแก้ไปนะครับแก้ไขช่องไปก่อนนะครับผมเนาะแก้ไขคลิปที่มันมี ลิขสิทธิ์นะครับ นะครับ มันผิดกฎนะครับ เขาก็เลย ระงับนะครับระงับสร้างรายได้นะครับไม่ใช่ปิด สร้างรายได้นะครับ เพราะเราไปเอาคลิปของเขานะครับไปเอา ของเขาคลิปของเขามา อัปโหลดซ้ำนะครับแล้วก็เอาลงนะครับผม มันเป็นคลิป ที่นำกลับมาใช้ใหม่นะครับ นะคลิปซ้ำนะครับผมเนาะ ทำกันกับช่องอื่นนะครับ เส้นทางลัดนะครับเส้นทางลัดเส้นทางก็ไม่ค่อยดีนะครับผม เส้นทางนี้เป็นเส้นทางเข้าไปบ้านหนองสลาครับเส้นทางลัดนะครับอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะถนนนะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมเนาะขอบคุณทุกเลิฟนะครับทุกไลค์แล้วก็หัวใจทุกๆดวงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมได้ลงคลิปใหม่ๆอีกต่อๆไปนะครับถึงแม้ทางยังอีกยาวไกลนะครับเราก็ต้องเดินสู้กันต่อไปนะครับเราก็สู้สู้สู้นะครับไม่เคยยอมแพ้นะครับผมเนาะ นะครับ <coughs> ผิดพลาดแล้วก็เราก็ต้อง แก้ไขปรับปรุงได้นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรให้มันมากมายนะครับเนาะ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็จะ ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกทุกท่านที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลัง ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมมุ่งมั่นนะครับ ปรารถนานะครับ ผมในหน้าที่การงานขอให้ทุกๆท่านจงร่ำร่ำรวยนะครับ จะเจ็บจะจนนะครับ วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจได้ลงคลิป ต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ